รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ตอนนี้รายการ The Journey สองคนถนนเดียวกัน ก็ยังคงพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวอยู่ในเมืองฮงสุน หรือถ้าพูดในภาษาจีนกลางก็เรียกว่าเฟิงซุนกันอยู่นะคะ เมืองนี้เนี่ยในครั้งหนึ่งเนี่ยถือว่าเป็นเมืองที่ดิฉันเรียกว่าจนติดอันดับก็ว่าได้ เพราะว่าเมื่อสามปีที่แล้วยังต้องรับความช่วยเหลือจากภาครัฐคือจากคณะบริหารที่มณฑลกวางตุ้งอยู่เลยนะคะ แต่ตอนนี้ฮงสุนหรือเฟิงซุน ค่อยๆเติบโตขึ้นมาทีละเล็กทีละน้อย ยกระดับจากความเป็นอำเภอน้อยๆที่ยากจน กลายมาเป็นเมืองที่กำลังก้าวเข้าสู่เส้นทางแห่งการพัฒนา และที่นี่อย่างที่ได้เรียนไว้เมื่อปลายรายการที่แล้วว่า เป็นเมืองที่เป็นเมืองต้นกำเนิดหรือเมืองที่มาของครอบครัวคุณนกวราภรณ์ทางสายของคุณแม่นะคะ และเดี๋ยวเราจะไปชมกันว่าเมืองเมืองนี้มีความน่าสนใจ มีความน่ารัก และมีความอบอุ่นอย่างไร เดี๋ยวก็จะได้เห็นภาพบรรยากาศว่าบางบางมุมของเมืองเนี่ยคล้ายๆเยาวราช แต่บางมุมของเมืองนี้ก็คล้ายๆคล้ายๆเมือง เมืองที่ตามต่างจังหวัดของบ้านเรา ยังมีการขายเนื้ออย่างที่เนี่ยเป็นร้านเนื้อเนี่ยเขาก็ ขายเนื้อมีเนื้อห้อยเป็นชิ้นๆแล้วก็ทำลูกชิ้นเองเมื่อกี้เห็นต้มลูกชิ้นเนื้อกันเป็นเป็นอ่างใหญ่ นะฉะนั้นของทุกอย่างที่เนี่ยถ้าพูดว่าเป็นออร์แกนิกไหมก็เป็นออร์แกนิกมาก เพราะว่ายังไม่มีสิ่งแปลกปลอมอะไรเข้ามาเลย แล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ยนะที่เราอยู่ที่นี่อีกวันหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวเรา จะพาพี่นกไปเยี่ยมญาติ เดี๋ยวเราจะพบว่าพี่นกหรือวราพรซึ่งเป็น ฝ่ายข้อมูลทางประเทศจีนของเราเนี่ยจ๋า
กินข้าว
กินข้าวโอเคโอเคขอโทษขอโทษค่ะค่ะขอบคุณค่ะโอเค ค่ะเฮียเชิญให้กินเชิญให้กินข้าวแล้วที่นี่ต้องกินข้าวร้อนๆนะคะเอากินข้าวกินข้าวกันแล้วเดี๋ยวเราเราไปเยี่ยมบ้านของญาติญาติตรงนี้กันโอเคขอบคุณค่ะขอบคุณ เดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมญาติพี่นกกันนะอันนี้เป็นญาติบ้านที่หนึ่ง คือญาติของบ้านที่มารับรองโรงแรมให้เรา เดี๋ยวเราข้ามถนนต้องระวังหน่อยต้องมองซ้ายก่อน คนที่นี่ยัง ยังนิยมรถสองล้ออยู่แต่ว่าจากจักรยานก็กลายมาเป็นรถเครื่อง ลักษณะของบ้านก็ยังยังเป็นยังติดเขาของอิทธิพลแบบ แบบเรือนเรือนบ้านดินนะคือมีลักษณะของการปล่อยให้แสงสว่างลงมาตรงกลาง เดี๋ยว มาละพี่นกมาเยี่ยมละมาเยี่ยมญาติละไปไปใกล้ๆกัน
จุ้ยท่าอ่า อ่า ค่ะ
สวัสดีค่ะ
หวัดดีญาติผู้ใหญ่ก่อนค่ะ นะคะ รูปตรงกลางเลยนะคะ เป็นพี่สาวของอากงนกเอง
อ่า
พี่สาวแท้ๆของอากง นะคะอากงที่ว่าเป็นคุณตานะคะ เพราะว่าคราวนี้เรามาทางญาติทางสายแม่ของนกนะคะ ส่วนซ้ายขวานะคะก็คือคุณพ่อคุณแม่ของอาเฮีย นะคะ ซึ่งถ้านกเรียกก็ต้องเรียกเป็นอากู ค่ะ เป็นอากูกับอากิม ค่ะ
ท่านเนี้ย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 
ท่านนี้ ท่านนี้นกยังไม่รู้จักเลยค่ะ
อาคุยสิคะ
อันอันแต่ไงช่องห้ามหมาแก้ห้าม
呀，
อ่า
<laughs> 啊，你还可能较太背过来，
จีนอ่ะ
哎哎，
เออ
𠊎
พี่นกเป็นเป็นเป็นคน
𠊎 𠊎 今仔还我
ว่าอาเซจาน
จีนแคะ
我平辈，哎，𠊎 我是干平辈，
อ๋อ มีว่าเซจานเถียงปุ้ย
哎，
ห้า ห้าหมาไก่ก็
พี่นกไม่เคยมาที่นี่เลยนี่เป็นครั้งแรก
福顺，
ฮอกสุนก็อ๋อ
哎，
นะคะชื่อเฮียเออมสิเกียนกัวไงมสิหลอยมสิหลอยของเอ่อหลิวเหวยฟุ้งชุน
啊，毋是见过嘿，哎哎哎。
นี่เป็นรุ่นที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
เอ๊ะ ยิ้มด้วยอ่ะ
เออ
ห้ามหมาใกล้ห้ามกู้ผอเห็นมั้ย
อ่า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 
应该系啊，
เออ
那么深圳
เออ
团杯啊系。
หลานย่า
对啊，
เซจ้านห้ามไหนอากู
阿姑啊，姑婆，
เซจ้าอ่ากู้ผอ
姑婆，
ชอบห้ามกู้ผอละ
姑婆，
มาใกล้เมียง
一林，
อาหลิน
หลานย่าใช่ไหมเนี่ย
一林，
อี้หลิน
หลานย่า
呃
เออ อี้หลิน几个月啦？
呃，八个月，
八个月
ฮัลโหล
嗯
อายุเท่าไหร่
อุ้ยตายน่ารักจังเลย
我朋友
อ๋อ
嗯嗯
อ่าอ่าอ่าเอ๊ะ
啊啊
พี่โอ
ว่าไงคะลูก
อากงอาม่าคือใครคะ
อากงอาม่าคือคุณตาคุณยายพี่นกค่ะ
อ๋ออ่ะแล้วถ้าเป็นคุณปู่คุณย่า
ก็ยังเรียกอากงอาม่าแต่เขาเรียกหัวกงหัวม่ากันไหลกงไหลม่าถ้าเป็นภาษาแต้แต้จิ๋วแต่ว่าถ้าเป็นภาษาจีนแคะอย่างของที่บ้านเนี่ยทางนี้เนี่ยพี่จะเรียกเป็นอากุ้งกับอาผอ คือคุณตาอากุ้งคือคุณตา นะคะแล้วก็อาผอก็คือคุณยาย แล้วถ้าเป็นคุณปู่กับคุณย่าก็เป็นอากุ้งเหมือนกันเพราะว่าคำว่าอากุ้งเนี่ยเรียกได้ทั้งปู่แล้วก็ ตา
อ๋อ
ใช่แต่ว่าถ้าเรียกอาม่าคือคุณย่า
เราก็จะไปเยี่ยมบ้านของญาติผู้ใหญ่ของพี่นกที่เป็น
ไปบ้านคุณตาค่ะไปบ้านเกิดคุณตาพี่นก
บ้านคุณตาคุณ บ้านเกิดของคุณตา
ค่ะ
เป็นบ้านเกิดด้วย
เป็นบ้านเกิดค่ะ
อันนี้เราได้มาดูเบื้องหลัง ที่มาของแหล่งท่องเที่ยวที่จะเกิดขึ้น ต่อไปในฟงซุน นะ
เพราะมันนี่คือเขากำลังแบบพัฒนาแล้วค่ะ
เออนี่ไงเขาซื้อที่เพิ่ม
เขากำลัง
พอซื้อที่เพิ่มเขาก็ปรับที่ <coughs> ปรับที่แล้วก็อีกหน่อยก็เวลารวมญาติเนี่ยเขาก็จะมามาระลึกถึงบรรพบุรุษกันที่นี่แล้วก็หมู่ตึกเนี่ยเดี๋ยวก็ได้รับการซ่อมแซมแล้วก็อาจจะกลายเป็นเป็นคล้ายๆกับว่าตัวอย่างของโครงสร้างดั้งเดิมของหมู่ตึกดั้งเดิมของชาวจีนแคะที่อยู่ในฮงสุนหรือเฟิงซุนโอเคเราเราไปทางนู้น
ปกตินะคะคนจีนเนี่ย พอทำในครัวเนี่ยสังเกตว่าบ้านสมัยก่อนไม่ใหญ่นะคะ ในครัวพอมีอย่างเงี้ยนะคะแล้วติดแดงๆเนี่ยเขาจะบอกว่าเป็นเทพเจ้าเตาไฟ แล้วก็ช่วงหนาวๆเนี่ยนะคะตรงนี้จะมีประโยชน์มากเลย
ช่วงหนาวๆก็เป็นแหล่งให้ความอุ่น
มันจะเป็นให้ความอุ่น
กับกับตัวบ้าน
ใช่ค่ะ
อืมแล้วนั่นคือ
เพราะว่าเนี่ยมันจะแบบระอุขึ้นมาไงคะตัวของ
เพราะว่าคนจีนเนี่ยบางทีเนี่ยเตียงที่นอนเนี่ยบางแห่งที่หนาวมากๆเนี่ยเขาก็ใช้ลักษณะว่าข้างล่างก็สุมไฟไว้แล้วก็นอนข้างบน
ค่ะ
ใช่เพราะว่ามันไม่มีมันไม่มีเครื่องฮีเตอร์เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้เตาจากที่ทำอาหารเนี่ย
อืม ค่ะ
ช่วย
ตอนหลังเนี่ยนะคะออกไปก็อย่างที่เห็นนะคะความที่แคบเล็กนะคะแล้วก็ลำบากถึงทำให้ต้องย้ายออกไปอยู่พ้นทะเลกัน
อืม อืม อืม
นะคะแต่ก็ยังมีเรียกว่าไม่ได้ไปหมดของครอบครัวนกคือยังไม่ได้ไปหมดแล้วก็
อืมอืม
พอเจริญก้าวหน้าทางการค้าทางธุรกิจแล้วอะไรแล้วนะคะ
ก็กลับมา
ก็กลับมา
อันนี้เป็นตะขอไว้ทำอะไรอะคะ
เกี่ยว
เกี่ยวของแขวนของไงคะ
เกี่ยวของกับแขวนของเพราะนี่นี่ก็เป็นพรวน
นี่เป็นตู้กับข้าว
เอาหมู เอาเนื้อหมูไว้ตรง
แขวนหมู
อ๋อ
นี้ไง
เอาไว้เออ
ครับตอนแต่ก่อนไม่มีตู้เย็นก็เลยเอาไว้
อ๋อ เพราะว่าสมัยก่อนจะทำ
เอาไว้ตรงนี้กลัว กลัวหนูไง
ทำเป็นพวกหมูลมควันเป็ดไก่ลมควัน
กลัวหนูเออ แม่ก็กลัวหนู
ใช่พอกลัวหนูปุ๊บเนี่ยก็
แขวนแขวนให้ไกล
อ๋อเวลาทำพวกลมควันก็จะแขวนให้ไกลให้ไกลหนูไกลอะไร
ของทุกอย่างเนี่ยเขาจะมีมีตอกตะปูไว้แขวนเห็นไหมลูก
ค่ะ
อันนั้นก็แขวนให้แห้งอะไรเงี้ย
น่าจะเป็น เซจ้านทำไมตรงนี้น้ำมีควันอ่ะเป็นน้ำพุร้อนเหรอ
ฮะ
เป็นน้ำเป็นน้ำพุร้อนค่ะ
อ้าวงั้นคนแถวนี้ก็อาบน้ำพุอาบน้ำแร่สิ
ใช่ค่ะ
มันไหลอยู่ใต้อยู่ใต้เมืองเฟิงซุนเนี่ยทั่วไปซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นลักษณะไม่ต่างอะไรกับที่แถวนิวซีแลนด์อ่ะ ที่นิวซีแลนด์เขาก็จะมีน้ำพวกเนี้ยปล่อยปล่อยออกมาอย่างเงี้ย เพราะน้ำพวกนี้มันต้องปล่อยให้มันไหลไปไปปิดมันไม่ได้ เขาต้องเปิดให้มันออก ตายแล้วซะจ้านต้องขยายโรงแรมแล้ว เดี๋ยวทำรายการไปคนก็มาอาบน้ำแร่กันแล้ว
อ่าระวังค่ะ